สวัสดีค่ะ ก็ต้อนรับสีผมใหม่นะคะ วันนี้เลยจะมาทำ How to เล็กๆให้ดูกันนะ อันนี้ทาแป้งแล้วก็เขียนคิ้วเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าตอนแรกกะว่าจะแต่งหน้าออกไปข้างนอก แต่ปรากฏว่าไหนๆเราก็ เขียนมาแล้วนะคะ ก็เลย มาทำให้ดูนิดนึงนะ โอเค วันนี้เนี่ยที่เห็นโครงหน้ามดอะมดทาแป้งเสร็จแล้วก็มด shading กับไฮไลท์ด้วย Smashbox ตัวนี้เลย ซึ่งเป็นตัวที่ใช้มานานมากแล้วนะคะ เดี๋ยวเอามาให้ดูอีกทีหนึ่งตัว หลุมไฮไลท์เป็นหลุมแล้ว ก็ใช้แปรงนะคะง่ายๆเลย แตะสีไฮไลท์นะคะ แล้วก็ อันนี้คือเฉดลงตรงกลางจมูก ก็ปัดลงมาเบาๆ ที่สันจมูกนะคะ แล้วก็ปัดไปที่หัวคิ้ว นิดนึง ถ้าเศษเหลือๆก็ ใต้ตาหน่อยหนึ่ง จากนั้นนะคะใช้สีกลาง แตะลงไปเหมือนกัน แล้วก็ light อันนี้คือ light ช่วง ข้างสันจมูกนะคะ ไลท์เข้ามามันก็จะทำให้ เห็น เงาได้ แล้วก็ปาดไปที่ด้านข้าง จากนั้นตรงด้านข้างเราเนี่ยค่ะ เราใช้สีเข้มสุด แต่นิดเดียวพอแล้วก็ เบนสี แล้วก็เก็บตรงปลายจมูกนิดนึง นี่ให้จมูกมัน เด้งขึ้นนะคะ แล้วไงดูด้วยว่า ใช้มากไปหรือเปล่า ถ้าใช้มากไปก็ ปัดให้มันโอเคนะ จากนั้นใช้แปรงใหญ่ๆนะคะ แตะสีกลาง แล้วเฉดด้านข้าง อันนี้ที่เห็นเนี่ยโมใช้สีของ ตัว shading อันนี้นะคะ เป็นสีแก้มไปเลย เพราะว่ามันใช้ได้ เฉดลงมาเยอะเลย เพราะว่าโมต้องการให้เห็นเขาเรียกอะไรสันแก้ม <laughs> ที่เหมือนแบบ แล้วก็ใช้สีเข้มสุดนะ ลองด้านล่างอีกทีอย่างนี้ เหมือนที่ฝรั่งเขามีแบบช่วงเฉดแบบนี้ค่ะ ก็อยากให้มีอย่างนี้ แล้วก็ใช้สีขาว สีไฮไลท์อะค่ะ สีครีมครีม ปัดตรงช่วงนี้นิดนึง กลาง โอเคเรียบร้อย มาดู สีตากัน พอดีว่าทางโลล่า ให้สีตามาเล่นให้เยอะมากเลย แต่ว่ามดหยิบมาวันนี้หยิบมา3สีนะคะ สีน้ำเงิน เบลล่าดอนน่า สีน้ำเงิน สีนี้ Silver Lake นะคะ แล้วก็ สีชมพูนี้เป็น Primrose ซึ่ง Primrose เนี่ยปัดแก้มได้ด้วยนะ เดี๋ยว มา ซูมเข้ามา จะแต่ง ง่ายๆให้ดูกัน อันนี้ แปรงแต่งหน้าที่รีวิวไปแล้ว ชอบมากเป็นตัวที่แบบ ตอนนี้ใช้เลยเป็นของ Koyudo Correction นะคะ เดี๋ยวจะใช้ ตัวนี้แต่งตาให้ดู ใช้สีชมพูอ่อนนะคะ ลงไป ทั่วเปลือกตาเลย ลงได้เรื่อยๆตามต้องการนะคะ เอาให้แบบ พอที่เราชอบอะคือ พอแค่ไหน สีได้ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ตามนั้น จากนั้น ใช้ Silk แตะ Silk เลย ลงช่วง หางตาที่เป็น เบ้า ตรงไปตรงโหนกคิ้วนะคะ ให้สีมัน ฟุ้งๆขึ้นไป แล้วก็สุดท้าย นี่สีน้ำเงิน เบลล่าดอนน่า แปรงตัวนี้ มันสามารถเขียนเป็น liner ได้ใช้สันนะคะ แตะสีน้ำเงินเลย แล้วก็ค่อยๆกด ไปที่ขอบตานะคะ ใช้วิธีค่อยๆกดลงไป แบบนี้ ไม่ต้องเขียนนะ ใช้สันเนี่ยกดสีลงไป มันจะขึ้นเส้นขึ้นมาเลย แบบนี้นะคะ เราสามารถเพิ่มเข้มได้แล้วก็แตะเพิ่ม เข้าไปเรื่อยๆ ว่าอย่าเขียนใช้วิธีกด เราสร้างขอบมาก่อนแล้วเราก็กด สีลงไปนะคะ ก็จะได้ liner แบบฟุ้งๆเบาๆแบบนี้ สำหรับขอบตาล่างนะ ก็เหมือนเดิมใช้สีน้ำเงินนะคะ แตะ กดเข้ามา เอาประมาณ แค่กลางตาพอ สีครีมมุก นะคะ เราจะมาเพิ่ม ประกายตรงหัวตากัน ก็ ลากเข้าไปง่ายๆเลยให้มันดู เป็นมุกมุกประกายเข้ามาจนถึงกลาง ลูกตา เก็บ รายละเอียดช่วง ขอบตาบนที่ติด ที่มันเป็น ร่องของขนตาค่ะ ลง สีดำลงไปให้ชิดขอบตามากที่สุด ถมไปในช่องขนตานะคะ มันจะได้ขอบตาที่ดูชัดขึ้น แต่ว่า ตามันจะดูไม่ดุมาก จากนั้นก็ดัดขนตานะคะ วันนี้ใช้ชูเอมราตัวใหม่ ที่เป็น limited นะคะ นี่ มีเจ้าตุ๊กตาน่ารักตัวนี้ด้วยนะ แล้วก็ ยางที่ดัดเป็นสีแดงค่ะ ปกติมก็ใช้ที่ดัดขนตาของชูอยู่แล้ว สีทองเนาะที่ใช้ประจำมีชูมีคาเนโบที่ใช้อยู่นะคะ เคยมีซุกุแล้วหายไป ก็ดัดง่ายง่ายๆไม่มีอะไร จากนั้นปัดมาสคาร่าด้วย Dior เป็น Dior Show New Look นะคะ ตัวประจำของมด ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นการทาลิปมดจะใช้ ลิปไลเนอร์ เขียนขอบปากก่อน วันนี้ที่เขียนปกติไม่เขียนนะ แต่วันนี้ที่เขียนเพราะว่า อยากตัดขอบให้มันชัดขึ้นเท่านั้นเอง เขียนเบาๆไม่ต้องเยอะค่ะ แล้วก็ ใช้ spatula ปาดลิปสติก วันนี้จะใช้ โลล่านะคะ นี่ จริงๆชอบลิปของโลล่ามากเลยนะ เพราะว่าเนื้อเขาดี อันนี้จะเป็นแบบนี้ มีกระจกให้ด้วย สี ลิปสติก เดี๋ยวนะ Blossom สี Blossom ใช้ง่ายๆเลย ปาดออกมา มดทำอย่างนี้ตลอดนะคะ ปาดออกมาเสร็จก็ใช้พู่กันค่ะ ตีสีให้แตก แล้วก็ทาลงไปที่ปากได้เลย เรียบร้อยค่ะ ก็ เป็นลุคที่แต่งได้ทุกวันค่ะ แต่ว่าเลือกหยิบผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมาแต่งให้ดูกันเป็นลุคที่สดใสแล้วก็ ต้อนรับผม สีชมพูแดงของมดแล้วกันเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ